อันนี้เบิ้ลจานที่2นะครับ อร่อยมากร้านนี้
จันจันสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไป กิน ข้าวมันไก่ ซึ่งขายมา 30 กว่าปีนะคะทุกคน ในอดีตเคยขายแถว วิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ปัจจุบันนี้ย้ายมาอยู่แถวนี้ แถวพูนผลซอย 5 ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะคะ จะมีน้ำซุป สมุนไพร กินคู่กับข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีข้าวคลุกกะปิด้วย ซึ่งขายมายาวนานมาก อันนี้คนภูเก็ตแนะนำมาว่าให้ลองมาทานดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงสมกับที่คนภูเก็ตเคยทานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแนะนำเรามาหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ไปกันเลยค่ะ
วันนี้จะไปกินข้าวมันไก่ แสงเดือน ซอยพูนผลซอย5น้ำซุป อันนี้ผักมาเป็นตะกร้าเลย อันนี้อะไรไก่ข้าวมันไก่พิเศษ
ข้าวมันไก่พิเศษ
ข้าวมันไก่พิเศษ
ข้าวมันรวมมิตร
ข้าวมันอันนี้คือข้าวมันรวมมิตร
กรอบมากกรุบกรุบ กรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มใน
อะไรอะ หมูกรอบอีก
น่าสั่งข้าวหมูกรอบ กรอบอร่อย เราลองข้าวมันไก่ ไก่ที่ชิ้นใหญ่ ข้าวมันไก่ ไก่นุ่ม มันหอมอะไร มีน้ำจิ้มเนี่ยเลยหอม อร่อย ว้าว หอมมาก อันนี้มันไก่พิเศษ
นี่ อ่า นุ่มดีนะ
ไหมนุ่มใช่ไหม
ใช่
หอมไหมหอมในน้ำจิ้มไหม
หอมจิ้มน้ำจิ้มโอเคอยู่นะครับ
ใช่ไหม หอมใช่ไหมหอมอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจหอมขิงไหม
ลองครับ
อร่อย
น้ำซุปสมุนไพร โล่งคอเลยอ่ะ
อืม
ขิงตะไคร้ มีความเปรี้ยวหน่อย
เอาต้มยำเอาต้มยำ
คล้ายๆ คล้ายๆแต่ไม่ถึงกับเหมือนเนี่ย แต่ว่ามันมีความหอมมาก
โอเค
เด็ดเรื่องน้ำซุปอยู่
อันนี้ข้าวคลุกกะปิครับ อันนี้เบิ้ลจานที่สองนะครับ อร่อยมากร้านนี้ แล้วก็อันนี้ข้าวหมูกรอบเมื่อกี้กินแล้วติดใจก็เลยอยากลองแบบเพียวๆนะครับ
หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบเออ
หมูกรอบเพียวๆไม่มีอะไรพอเจือปน อร่อย ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
เครื่องครบอยู่นะ หมูมีหมูบอก
หวาน
หมูหวานไง
เดี๋ยว โฟกัสนะ
ข้าวคลุกกะปินะครับ
หนึ่งสองสาม รสชาติเป็นไง
หอมกะปิ รสชาติถือว่าใช้ได้ผ่าน ครบเครื่อง work ลองกันได้
นอกจากมีข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงแล้วก็ยังมีข้าวคลุกกะปิ
คลุกกะปิ ที่สำคัญคือน้ำซุปออกเป็นแบบแนวต้มยำนิดๆกินแล้ว
เด่นที่นี่เด่นเรื่องน้ำซุปนะคะ
โล่งคอ
น้ำซุปสมุนไพร
โอเคไปกินกันเลยต่อยกสอง
ยกสอง
โอเคหมดแล้วนะครับ เบิ้ลคนละสอง
แล้วก็หมดเกลี้ยงทุกจานเลยจ้า
หมดเกลี้ยงเลย
การันตีถึงความอร่อย
โอเค
มันชา
อันนี้คือมันฉาบ ลองกินดิ
มีคนบอกว่าอร่อยก็เลยจะลองชิมเลย
ขนมหวานหลัง สองจานไปแล้ว
เป็นมันสำปะหลัง
อ่า
เนาะ
อ่า
สำปะหลัง ลองชิม
หวานหวาน
หอม ประมาณนี้หากินยาก แต่อร่อยเนาะ อร่อยมากหอม หอมเนย โอเคทุกคนตอนนี้เราทานกันอิ่มแล้วนะคะทุกคน การันตีได้ถึงความอร่อยนะคะเพราะว่าเราเบิ้ลกันคนละ2จานนะคะทุกคนซึ่งเมนูที่อร่อยมากจริงๆจุดเด่นอยู่ที่น้ำซุปนะคะทุกคนที่นี่ดังเรื่องน้ำซุปสมุนไพรซึ่งทานแล้วหอมแล้วก็โล่งคอมากเลยนะคะ คล้ายๆต้มยำแต่ไม่ถึงกับเชิงต้มยำนะคะเด็กๆก็สามารถทานได้นะคะร้านนี้พิกัดร้านจะอยู่ในซอยพูนผลซอย 5 อยู่ ถ้ามาจากถนนพูนผลร้านจะอยู่ท้ายๆซอยนะคะแต่ว่าถ้ามาจากแยกสะพานกอจาน เพื่อจะไปมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตอะค่ะร้านจะอยู่ต้นซอยอยู่ด้านซ้ายนะคะ ทุกคนสามารถมาทานได้ร้านจะ เปิดตั้งแต่ 6:30 นจนถึงบ่าย 3นะคะร้านจะมีวันปิดเดือนหนึ่ง2ครั้งก็คือพุธแรกของเดือนและพุธสุดท้ายของเดือนนั้นๆนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เราต้องไปกันก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะพาคุณไปทานอะไรกันนะคะ แล้วก็ถ้าไปไม่ถูกร้านไหนที่คุณไปไม่ถูกไม่รู้พิกัดร้านสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย